นิทานเรื่องแมวกับลมหายใจ มีลูกแมวตัวหนึ่งชื่อว่า มอมแมม มันเป็นแมวซุกซนชอบวิ่งเล่นทั้งวันไล่จับผีเสื้อบ้างไล่หางตัวเองบ้าง จนบางครั้งก็หกล้มบ้างหัวชนเสาบ้าง วันหนึ่งมอมแมมวิ่งเล่นจนเหนื่อยหอบ มันนั่งหายใจฟืดฟาดแล้วบ่นว่า ทำไมเรารู้สึกเหนื่อยและหงุดหงิดแบบนี้นะ ขณะนั้นเองแมวตัวโตที่อยู่ข้างๆเอ่ยขึ้นว่า เจ้าลองหลับตาแล้วฟังเสียงลมหายใจของตัวเองสิ มอมแมมจึงลองทำตาม มันหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกช้าๆ มันเริ่มรู้สึกว่าความเหนื่อยค่อยๆหายไป ใจที่วุ่นวายก็สงบลงเหมือนนอนตากแดดอุ่นๆอย่างสบายใจ มอมแมมลืมตาขึ้นแล้วยิ้มออกมา จริงด้วย แค่หายใจเข้าออกอย่างสงบก็ทำให้ใจเราสบายขึ้น ตั้งแต่นั้นมาเวลาที่มอมแมมเหนื่อยหรือหงุดหงิด มันจะหยุดนิ่งหยุดนิ่งแล้วหายใจเข้าออกอย่างมีสติ จนกลายเป็นแมวที่อารมณ์เย็นกว่าเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เวลาที่ใจวุ่นวายหรือเหนื่อยล้า แค่หยุดสักนิดแล้ว หายใจเข้าออกอย่างมีสติ ใจก็จะสงบและมีความสุขมากขึ้น